Thing goes krrrra. Very soon.
Five minutes later.
The thing goes krrrra. Pa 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 pa. Skibidi papa. And they do kudu kudu.
เราจะมาทำสีขาวกัน
ทำไหนหาทำเลที่ที่ที่ดีๆเนี่ยจะได้
ในที่ดี
ดูแบบว่า
เพ้นเลย
ตอนทำดี
นี่ไง โอ้โห แล้วสีขาวแม่ง บ้า
ๆไม่เอาอ่ะ
ดู เชี่ยแม่ง บ้าไปแล้ว เนี่ย
เนี่ย บ้าไปแล้วข้างบนยังสีเขียวอยู่
ก็มึงดูดีเดี๋ยวมึงดู
อืม
เดี๋ยวมึงดู ข้างบนน่ะ กูไม่ต้องการเป็นสีเขียวไง ต้องการเป็นสีดำ สีดำ ไงเรา ประตูเป็นสีดำ
Five minutes later.
สีขาวอยู่ไหนอะไรเงี้ยสีขาว เฮ้ย กูว่าตรงนี้เป็นสีขาวดีกว่าวะ เพ้นเป็นสีขาว เฮ้ย รถแพนด้าว่ะ พัน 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 ตึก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 
I got broads in Atlanta.
เตี่ยวอะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่
<giggles>
เฮ้ย แต่ว่ากันชนต้องมีสีดำป่าวะ
โอเค
เอ้ย ไอ้เฮียรถแพนด้าว่ะ เอ้ย เท่เท่เท่ เสียดายไม่ได้ซื้อแพ็คถ่ายรูปมา ไม่งั้นแล้วก็
นี่ เราก็แคปเอาในนี้ซิ ถึงเวลาของจริงแล้วเอ็ม
หันหน้ามา
นี่นี่ นี่
Five minutes later.
เฮ้ย แต่กูขอลองทีหนึ่งได้ปะ
ลองอะไร
กูอยากเห็นอะ
นี่นี่นี่
กูคิดว่าถ้ามึง มีกูมีกูมีกูมี
ไหนเอาลองพ่นพ่น
ว่าดำส้มมันจะเท่ป่ะ ไอ้ย่าเท่อยู่นะ
ว้าย ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่พวก robot เหมือนพวกอันนี้เลยไซเบอร์พัง
อ๋อเหรอ นี่นี่เดี๋ยวขอแป๊บนึง
เออมันจะสวยแบบไซเบอร์พังไง
ขอไป ขอขอ
เห็นนะสวยแบบไซเบอร์พัง
อืมสีเหลือง เออว่ะ deep orange
Two thousand years later.
ทำไมเราไม่เอากระป๋องสีมาตั้งตั้งตั้งวะ นะ ป๋องสีมาตั้งตั้งตั้งโชว์บนฝากระโปรงรถได้ปะ ไม่ได้วะ แล้วตู้ก็ไม่เคยได้จัดของอะไรกับเขาสักอย่างเลย
มาแล้วรถ
เอาเก็บ
ยวนยียียวน มาแล้ว
ยีวันคนตีน เออรถแม่งเท่ดีว่ะ แล้วครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ ทำสีทำสีแล้วก็ทำสี part หน้ามีอะไร คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกันกลับ
เจอกันโว้ย
บาย กูบอกว่า บายบายไง
รีเฟกวัยรุ่น <laughs> รีเฟกวัยรุ่น
รีคนแก่เฮ้ย